วันนี้เราก็อยู่ที่เถียงนานะครับเถียงนาลุงพันธ์นะครับนี่ลุงพันธ์นะครับ ลุงพันธ์ยังไม่ตื่นนะครับ
เอามะนาวหรืออะไร
เอาเอาที่ลุงวอนแซ่บตัวอ่าปรุงมาเป็นนั่นเนี่ย <laughs> ต้อง ลุงก็ต้องมานั่งสอนแล้วบ่ทำเป็ดมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ปรุง ลาบเป็ดที่นี่จะเราจะใส่มะกอกด้วยที่กรุงเทพหาไม่ค่อยมีนะนี่ มันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆเฟื่อนๆ
โฟกัสดีมากเล็บดำมาก
เห็นปะ เปลือกเปลือกใส่บ่ครับเปลือกใส่บ่
ใส่
เขาเด็ดควรนี้มันบ่
จ้าบีบพอแล้วก็บีบลงเลยจ้ะ
เดี๋ยวตรงนี้แล้วก็บีบลงทาเบิ่งเด้อที่กินได้บ่บุ ล่มล่มตั้งแต่บีบมะกอกว่ะ นี่ หนึ่งลูก สอง มันมันมันบดทัน มันบดทันแก่เออมันมันบดทันซุกนะเนี่ยนะ ได้เห็นมันไหมครับได้เหมือนกันอันนี้จริงๆแล้วเขาจะใส่แทนมะนาวเลยนะทุกคน
แทนมะนาว
ใส่แทนมะนาวมันจะหอมกว่ามันจะเปรี้ยวมันจะหอมมันจะคนละกลิ่นกับมะนาว อ๋อระวังลูก เด็กๆเยอะนะฮะเด็กๆเยอะวันนี้ ใส่นิดนึงหวะคือใส่น้อยแท้ ใส่พริกก่อน ข้าวคั่วใส่ที่หลังอ๋อ
เกลือลงนิดนึง
เกลือเนี่ยเป็นเป็นเกลือเป็นเกลือบ้านเราใช่ไหม
อันนี้คืออะไรคะ
ผงนัว
อันนี้คือเคล็ดลับความอร่อย ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นนะ
ดูสูตรไว้ก่อนเดี๋ยวคราวหน้าว่าจะทำให้เพื่อนๆดูเลยอ่ะตั้งแต่ไปซื้อเป็ดมาเลยพูดเลยอาชิมก่อนมา
เจ็บเลย
อืม อืม อยากจืดหน่อยหนึ่งครับ อยากจืดน้อยหนึ่ง หมดแล้วมะกอกเรา
เพิ่มพริกบ้าง
เพิ่มพริก บอกคนอื่นสิกินบ่ได้
ตักออกก่อน
ต้องเอาออกก่อน เฮียมาครับ
พอบ่อ่ะ
พอครับพอพอพอ
อ่า
เออสวัสดีครับ ใส่ผักขั้นตอนสุดท้าย ชิม ลองดู ชิมหรือกินวะ อืม พอมีผักมันเพิ่มความหอมความเผ็ดแล้วทุกคน ไง สุดยอดนะ หิว ต่อไปเป็นส้มตำนะครับ โอ้ สักสิบเม็ดก่อนแล้วกันของเรา นะบีเนาะ พอแหลกโอเค ส้มตำเจเอิร์ธ ทำขายในสุภาพบุรุษเดี๋ยวหาว่าตำไม่เป็นจริงๆ
ไส้เดียนดู
ตำเป็นนะเว้ยเอียงต่อครับไปเนี่ยเดี๋ยวหาว่าตำไม่เป็นจริงๆเอียงต่อครับไปเนี่ย
เอาตอนเอาตอนมะฮุงใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ก่อนคลุกอันนี้ก่อนคลุกนี้แล้วก็เอาเข้าเคียงแล้วก็เอาบักหุ่งลง
อ๋อโอเค
ทำไมดูทำไมดูไม่เป็นอ่ะ
โอ้ย
และไส้เดียนนั้นอยู่จอกันตั้งอยู่ข้างกันนั่นแหละ
ใครจะกินไส้เดือนเหรอ
ผมไปตกปลา เนี่ยว่าใครจะกินไส้เดือน เขาใส่ทั้งบักนาวทั้งไอ้อันนี้บอกครับ โอ้อันนี้ขาดไม่ได้นะครับผงนัวนะครับผงนัวนิดนึงนิดนึงไม่ไม่เยอะ อันต้องใส่น้ำปลาป่ะครับบันขั้นใส่ปลาแดก
ใส่นิดนึง
ใส่น้ำปลานิดนึงและปลาร้านี่ปลาร้าพูดเลยหอมมาก
คนก่อนลูกคนก่อน
เอาคนก่อนหนึ่ง ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากเค็มนะครับ แล้วก็โอ้โหคลุกก่อนคลุกก่อนคลุกก่อนมันเนี่ย มะนาวคือบีบปึ๊บแล้วเปลือกจะได้ความเค็มด้วยเค็มที่มือ จักสองเอ้า เออไง โอเค บีเขาว่าเบาเผ็ดใช่ไหมมันแค่ประมาณสิบกว่าเม็ดเองจริงๆเรากินสามสิบเม็ดนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อน ชิม
ชิมชิม
อืมวุ้นนัวมากทุกคนเฮ้ยอร่อยมาก มาจานมา
เป็นยังไงเอื้อยอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
คิดถึงพ่ออ๋อยน่ะ
ใช่ใบหม่อนไหม
ไม่รู้ ข้างล่างเขาจะเขานับเลขกันนะครับ คนแก่เขานับเลขกัน
อ๋ออาจารย์หิวจัด
เป็นไงลูกฝีมือฝีมือพ่ออา
อ่าฝีมือว่า
ฝีมือพ่ออาแล้วเนี่ย
<laughs> หิวข้าวจะร้องไห้
เหรอโอ้โห